แต่ว่าใส่เสื้อก่อน
ป้าพี่น้องอิหยังนี่ก็ได้หลายแท้ใส่ถอดเสื้อหันฉันในไทย
ว้าวแล้ว
เกี่ยวกาดเราช่วงนี้
จะไม่เอาคืนยังไม่พวงเนี่ย
ได้แม่
เนาะไม่เอานะ
แต่ว่าแม่ก็โอนเข้าบัญชีไง เอาคืนได้แต่โอนสองเท่า
ไม่เอาได้ไหมเนี่ย เอาเลย แม่คืนเลย
สองเท่า
เอาเลยไม่ให้อ่ะ
ฮะ
ไม่ไม่ให้ไม่
ไม่อะ
มานมื้อนี้
เอาเลยไม่ได้หรอก
มื้อนี้น้องระน้องระมาน
สวัสดีครับ
อันนี้แค่
มื้อนี้ก็ส่งแม่มาส่งค่ารถนี่เด้ค่ารถ
มาเสมอครับมาหาแม่
ค่ารถนี่คือค่างวดรถ
ทางวัดรถทางวัดรถ
มื้อนี้
เพิ่งหนองแวบ
เรื่องอะไร น้องแวบแล้วก็อีหยังอีก อีสองสองหล่อซื้อหยังก่อน
น้องน้ำแดง
น้องน้ำแดงแม่นซื้อหลายน้องมื้อนี้สิบอกว่าสิเดินทางต่อนครสวรรค์เด้พี่น้องยิ่งยาวนครสวรรค์เลยเพราะว่าจะไม่หยุดพัก เพราะว่ามันจะไปเช้า
มาเสียงนอน
เช้านู่น แม่น
อย่ามา
ตอนนี้คือมีกำลังที่จะขับรถได้ไม่ง่วง อันนี้จะขอสักอันอยู่นะ เพราะว่าหมดเหมือนกัน
พอก็เอาไป
ไม่เดี๋ยวค่อยเอาไว้นี่แหละเดี๋ยวมาเอาเพราะมันปิดลังแล้ว
แต่มันคือนานมาเก็บของแต่ว่ามันสิได้เอาเงินให้มันนี่ไหม
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ละน้อยเก็บของนะครับ เดี๋ยวก็จะพาเดินเลาะอ่าสวัสดีค่ะ FC น้องเอซีน้องเอน้องยัง โอเค มาโอ้ยแต่ว่าไม่ได้เปิดแฟลชไลน์พี่น้องไม่ได้เปิดแฟลชเลยคือมืดแท้แล้วเปิดแฟลชก่อนเด้อแป๊บหนึ่งโอเคแฟลชมาแล้วนะครับแฟลชมาแล้ว นี่ผู้เพื่อนหมานอีกผู้หนึ่ง
อะไร อะไร
ก็หมานไง
ขอบคุณครับ
ไปว่าหันก็พยายามเต้นพุ่นกับมานเต้นนี่กับมาน
อยากมาเสมออยู่พี่น้อง
ขอสักว่าหักตายเนาะตานายให้ ดีใจน้ำเพลินครับ
ขอบคุณนะครับ
พี่ยังอันบอกซื้อได้บ่นั่นพี่ยัง
ขอบคุณพี่ตั๊กครับพี่ตั๊กสกอตแลนด์ขอบคุณพี่สาว
พี่สาว เออเออขอบคุณพี่สาวนะครับ
ขอบคุณพี่สาวหลาย ๆ
โอ้ยสะออนผู้มีพี่สาวเนาะอั่งเปาอยากมีพี่สาวให้ ไปไปเก็บของ
ขอบคุณพี่
พี่อะไร
อั่งเปาก็น่าจะรู้
เอาคือว่าว่าจ้างคอยมานี่
ไม่ประสบ อ่ะ
มันเป็นศูนย์เหรอเตทำพ่อกูมีรายได้เนาะมีเนาะเออ โอเคขอบคุณพระเอกว่าเดี๋ยวพระเอกว่าเก็บของ
โอนมาเดือกยานอั่งเปาเห็ดประท่าน
อันนี้ เห็ดทัน
เด้อ
มีนาทีสุดท้ายก็ได้ตัว
โอเค โอเค
สาช่วงสำนีหนึ่งเฮ็ดสิบนาทีเท่านั้นละแล้ว เออ เอามืออาชีพ
ขอบคุณนะครับ
ร้านนี้เขาเปย์อยู่แล้วเออ
อันนี้ก็เปย์อยู่แล้ว
เดี๋ยวเราก็เก็บของมาครับไปเบิ่งเต้น เต้นแต่ว่าเต้นนางเอกเป็นตะคนหลายเด้เต้นนางเอก
สวัสดีครับ
ช่วงนี้บ่วันที่หนึ่งใช่ไหมปทุมอยู่ใกล้บ้านไหมเออ ใกล้บ้าน อันนี้เต้นนางเอก เอาอีแบบไปใส่สู
นั่นน่ะเขามาอยู่
เอาเตียนั่นแบบลงมาแท้สาวแบบแหมนี่พี่น้องบ่เฮ็ดหยังอยู่ทำมันแฟนคลับมาถ่าเต็มเลยถ่าน้องน้องแบบถ่าน้องแบบใส่ขึ้นไปเบิ่งกันนะขึ้นไปเบิ่งกันดูขึ้นนั่นลงมาแท้ใช่ล่ะ อ๋อ แฟนคลับเพิ่นถ่ายรูปอยู่บัดใดอะเพียแฟนคลับเพิ่นถ่ายรูปอยู่หน้าร้านพี่บ่ทันได้แล้วอยู่สะออนอ้ายป๊าดน้องแบบถ่ายรูปอยู่
พี่แอนยิ้มสวย
เดี๋ยวนี้
เออ
นั่ง
แก้มเลยพี่
นั่งอยู่นี่จน
พอพอ
หนึ่งพร้อมกันหนึ่งสอง
เออพอ
นั่งอยู่นี่จนแจ้งก็ได้เดะนี่
อ่าป่าป่า
อีหลี
ป่าพี่แอนป่าไปข้างหลังเถอะป่ะ
ข้างหลังก็รอเต็มเลยแตง
เหรอ
ใช่ ข้างหลังก็รอเต็มเลย
หายหายสุดท้ายป่าอ่าป่า
นั่งจนฮอดแจ้งก็ได้แบบนี้
วันหมอ
อันนี้ใครนี่
อั่งเปาดาวฤกษ์
ใส่ป้ายอั่งเปาบ่มาเด้อ
ไม่พี่ออยเลิกงานแล้วมาเลยไง ต่างนัดกันมาไง
มาเลย
เออ เลิกงานแล้วมาเลยไง เลยไม่ได้เอาป้ายเปามา
เอออรดีแวบแวบ FC นี่นี่ตัวไปถ่าข้างล่าง
เนี่ยรอถ่ายรูปบนเวที
ข้างล่างก็เต็มเลยเหมือนกันใช่
รอใช่ไหม
รอแอน FC แอนไลน์เก็บเวทีนะครับ
มาพี่แน่
พี่แอนสู้ๆนะคะ
มาพี่ไหม
ก็แล้วดอก FC เหนียวแน่นให้
มาเลยค่ะ
ข้างล่างครับ วันนี้คนเยอะมากสังกะสี อ้อมสังกะสี แบบว่าปังแห้ง
ได้ไหมได้ไหม
ปังมาก ปังไม่ไหว อะหาน้องแอนไปก่อน
อาจ้าปาปาชมพู่ลงไป
แล้ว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 สสีแล้วเนี่ยเหลืออีกครั้งหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่แอนก่อน
มันต้องมันต้องหันหน้าใส่ไฟไหม
อยู่ร้านเอาขึ้นมาบน
นี่
อ่าโอเค
อะมา
น้องแวบ FC น้องแวบผู้เบลจะต้องเขียนป้ายว่าน้องแวบเด้อ เจ้เจ้กรเจ้กรเจ้กรเมียนฮ้านแล้วตอนนี้ไปละอั่งเปาสิหกลงไปแล้วมันสิเป็นการรบกวนเพิ่นเพิ่นสิเมียนฮ้านไปฟ้าวไปต่อนครสวรรค์ไกล FC น้องแวบถ่าอยู่ข้างล่าง
ว่าแต่ว่าต้องยกออกจากหลอกเลย
FC น้องแวบ
ยายห่อนล็อกเลยยายห่อน
น้องแวบกำลังลงมารอแป๊บหนึ่งน้องแวบกำลังลงมาเสร็จแล้วข้างเทิงทางนี้ก็ยกลังต่อไปครับ ภารกิจตอนเลิกงานก็คือ ยกลังสวัสดีพี่หมวยครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน้องของเปา
มีกลับไปซ้อนแสนี่
ยายน้อย
บางบอลจ้า
จานกับซ้อนอยู่ใส่ยายน้อย
บางบอลเหมือนเดิมเหรอ แม่เพิ่นถาม
แม่
จานกับซ้อนเอาไว้ใส่
คุณแม่ก็
จ้าน้องแม่ใส่
สบายดีแล้วพี่น้อง
ไปล้างมา
หลายคนถามว่าแม่เป็นใดสบายแล้วตอนนี้สบายดีแล้ว
ว่าเดี๋ยวเฉินข้าไป
น้องเก่งน้องเก่ง
หายไปจาก พี่เชษ
ไปแม่บัดนี้ย่างต่อแถวไปเฮลหนาว่าบูดแท้ว่าเป็นสมบูด อันนี้ FC ไผนี่ FC กิติพงษ์เตว่าหันไปยามน้องแวบมา
นู่นอยู่นู่นอ่ะ
FC
ยังไม่ลงมาเลย
F FC น้องแวบ ขอโทษจ้ะขออภัยจ้ะ
อั่งเปาออกค่ารางวัลประกวดกระทงแน่มืออื่น
โอ้ย คือว่าไปขอนบักละ
ร้อยร้อยหนึ่งบักละก็ให้แล้วร้อยหนึ่ง
หมานบักคักไปเบิ่งคลิปหัวตำหัวม่วนหนึ่ง
บักละให้แล้วร้อยหนึ่ง
ให้น้อยแท้
เอาเอาผู้ละร้อยหนึ่งแม้ว่าเอาหลายเออรางวัลรางวัลสามร้อย
เอาผู้ร้อยติเออเดี๋ยวจังเอา เดี๋ยวสิเอาสิเอาอยู่
เออจากอั่งเปาเด้าเลือดตรงสี่นะ
สิให้อยู่เดี๋ยวจังเอา เออสิให้อยู่เดี๋ยวจังเอาบ่ได้เอาเงินมานำอยู่ในกระเป๋า
เออประกวดพ่อเด็กน้อยเขาได้เฮ็ดกระทงประกวดกัน อยู่หลังห้าง เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆของเฮาเพื่อความสามัคคีกัน
เออเออเออ อีกสี่นาที
นะคะเนาะ
อ่า
มือนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนครับ โอ้ยหน้าห้านน้ำตาที่ออก
มันเป็นจั่งใดมันร้อน
เอิ้นแมวอสมอว่าสั่นเทิงแสบตาไฟ
อ๋อเลยน้ำตาไหลเทิงลำโพงกับมื้อนี้ลำโพงลำโพงขาดเนาะ
แม่นมื้อนี้เป็นเป็นสุดวิสัยอีหลีขอโทษขออภัย FC สุขุสุคน
อ่า ผิดพลาดทางเทคนิค มันอิหยังก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นดอก
แม่น แม่นค่ะแต่ว่า
แต่ว่ามันเกิดแล้วก็แก้ไขยังต้อง
มันต้องเกิดคือจังคนเฮาล่ะ
อ่า มันก็มีเจ็บมีไขว้มีไข้คือกัน
แม่นก็สิให้มันทนทานทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บ่ได้
อา
คือจังเฮาซื้ออิหยังมาก็สิให้มันบ่ห่างมันก็เป็นบ่ได้คือจังมื้อนี้พัดลมอสมห่าง
บ่
นั่นล่ะ
อืม
อยู่ซื่อๆบางกลางเว้นมาฮอดหมุนติวติวดีดี
เออ
พอจะมาฮอดนี่เปิดขวดกรุบโลด
อืม
ห้ามเอ้ย
ไหม้
ไม่นั่นละตั้งแต่พัดลมเฮาก็
ก็ยังไหม้
แม่นมีอุปสรรค
ซื้อใหม่ก็ได้ดอกมื้อนี้ก็ได้อยู่ดอกหวาค่าพัดลม
แม่นแม่นมื้อนี้ได้พัดลมอยู่2 3 4 5ตัวอยู่ขอบคุณหลายๆเด้อ
เอ้า ก็หาเงินก็เฮ็ดเพื่อเจ้าของตั่ว
แม่น
พอได้ซื้อก็ซื้อ
จ้า
มื้อนี้มา อสม. กลับกับรถใดมื้อนี้
อันรถผู้ใหญ่บ้านคือเก่าค่ะแม่จำแม่จำวง
อ๋อ รถส่วนตัว
รถยาขี่รถยา
มีคนขับรถให้พร้อม
แม่น
จักประตู
สอง
สองประตูประตูเข้ากับประตูออก
สองประตู แม่น
หน้าต่างจักหน้าต่างบัดนี้
มาตั้งหลายอยู่รถยาตัว
เอ้า กลับกับสามีติ
โอ้ย อันเฮ็ดหยังมาแล้วเป็นเจ็บหยังมายุ่งมาย่วยจะมายุ่งน้ำยางยุ่งหน่อยยุ่งน้ำยาง
เอาก็ดีตั่วมีคนเก็บให้แหม
มาแม่นเจ็บกับฟ้าวเจ็บเนี่ยใครคนสิฟ้าวไปอาบน้ำ
เออ
คนเฮาแห่งมักสะอาด
แต่
แต่สอบสกปรก
เออ มันเป็น
จากจมหยังกระดอกกระเดียไปอาบน้ำก็บอกว่าบ่ได้อาบ
อ๋อ เออ
บ่จมจังเลยเนาะบ่ฟ้าวบ่ฟัง
เออ
ทอดเป็นไผมาผู้งาม
จำหนูไม่ได้เหรอ
เอาไอ้ฟิล์มมาหา ไปแล้ว
หนูก็ไปกีกหมูหนูก็ไป
เถี่ย เขาเป๊ะอยู่แล้วเถี่ย เป๊ะอยู่แล้ว
อุ้ยอ่างอ่างอั่งเปาถ่ายคลิปอีกแล้ว
<laughs> เอาก็ให้ถ่ายนะความงามแหมเนาะเฮ้อก็ให้ออกช่องแหน่
วันนี้พาเพื่อนมาหมดเลยยี่สิบกว่าคนเนี่ยมาตรงนี้
มี ตอนกลับเหลือครบบ่ทีนี่
ตอนนี้ไม่ครบแยกย้ายกันหมดแล้วไปหาไม้
เหลือครบไหม โอเค
เนาะแม่เนาะ
แม่ต้อมมา มาเฝ้าซุมื้อเดะแม่ต้อม เอาแนวกินมาสู่กิน
วันนี้ไปนครสวรรค์น้ำเนี่ยเนี่ย
ไปบ่
ไปด้วย
เอาอย่าว่าเถาะไปคันใดนี่แม่นบ่ โอ้ เก่งคักคักยายกุ้งเลาก็ทำการ
ได้เปา
ยายกุ้งเลาเป็นแม่บ้านเลาทำการเมี้ยน โอ๊ยเมื่อยแล้ว ไปก่อนบัดนี้ ไปขึ้นรถก่อนแม่ เขาท่า ไปเราไปรถ เดินทางไปที่รถกันนะครับ
โอ้ไปรถอยู่ไหน
กุญแจรถอยู่ในกระเป๋า อีหล่าเอาไปแล้ว มึงเอากุญแจรถไปนั่นเด
พี่เด้พี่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 
มึงเอากุญแจรถไปแล้ว มึงบ่เอานำกูเหรอ มึงบอกว่าเอากุญแจรถแหน่ มึงฟ้าวตอนนั้นมึงจำได้บ่
ตอนใดวะ
เอาที่มึงมากลับมาจากพี่พรนั่นแหม
แว่นตาเด้บัดนี้
แม่นตาอยู่กับกู
เอาไว้จั่งใดน้อ
เอาไว้ดีอยู่แล้วกันล่ะ กูบ่เฮ็ดไว้ถิ้มสุรุ่ยสุร่ายดอก
อยู่ไส
มึงเอากุญแจไปแล้ว
โอ้เอออยู่นี่อีห่าเอ้ย
โอ๊ย อีห่าต้มหม้อ กูสิว่าต้มตับก็สิซ้ำ
ขอโทษเจ๊พลาด
เออ
หาอยู่ในกระเป๋า
คันสิว่าต้มตับบ่แม่นป้อยกูนำก้นเว้าพื้นกูแล้วเดะกูว่านี่
ด่าตัว
ด่าแล้วแม่นบ่
มึงไปเฮ็ด หาซะแตกหยังก็
นั่นอีหมาเอ้ยกูว่าสิว่าอีอั่นรวยคุยมันสิคลิปมันสิเหลืองนะ เกรงใจคลิปซื่อซื่อเดะนี่ก็เลยบ่ว่าคำหยาบ ห่ามึงเอ้ยห่าต้มหม้อ
กำลังเออกำลังเออ
บ๊ายบายปังปอน เอาบ๊ายบายทั้งสองหั่นล่ะ เจอกัน อาจารย์ใครนั่งอยู่เป็นเพื่อนน่ะ ใคร
ตั้มฝากด้วยนะปีหน้า
ใคร
น้องตั้ม
ฝากเฮ็ดหยัง
ฝากไปเป็นหางเครื่องสาว
โอ้มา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 ตอนนี้ก็มาได้
ตอนนี้
เฮล
ดอกเต้นว่า
เฮลคุณพ้อกัน ไปแล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวให้อันเจไล่แล้วขึ้นห้านต่ออั่งเปาไปแล้ว
ไปทายอัน
บ๊ายบาย
ไปทายคนยางออกเขาพักสนันเลยมึง
โอเค บ๊ายบาย เอากับคนดังเนาะ
อังเปาเหรออังอังเปาเหรออังเปาเหรอเขา
อุ้ยตาย พ่อแม่นแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่